สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มพบกับผมในเกมเป๊ป2021นะฮะก็มาแล้วก็เปิดบอลเลยค่าวันนี้ผ่านไปไม่ได้ว่าไงหว่งไงจังหวะนี้โดนเบียดขึ้นมาแล้วผมแยงแยงเอาไม่ได้แต่วะนี้เฮ้ยแย่งเอาไม่ได้ลูกชอลูกช่อเบียดดิอ้ยเบียดไม่ได้ดิแค่เอามารับได้อยู่มันนี้ จงังหวะนี้แตงไงจงัจงหวะกินหูรูป๊ะะดูมากยิงอะโอ้ยผมอยากให้ทุกคนเห็นตอนผมเล่นนะแต่มันมันไม่รู้กันเพิ่งมาคิดได้เพิ่งมันทึกนะเปิดมาจงังหวะนี้ไบยเยนเป็นคนเปิดบอลก่อนโดนวาทุกคนถ้าดูแต่ต้นเกมนี่ายเยนโยนจะผมตลอดนะ มาเย็นโยนตลอดมาแล้วลูกชอลูกชอลูกเกาะปองบาปองบาเฟกคาวน,นีคาวน,นีอุ้ยเกมนี้ผมเอาลินกาดลงด้วยนะเพราะบูนโน่แบบอืดเกินไม่รู้เหมือนกันโอ้ยอย่าลุดลูกชออุ้ยว่าไ,ไม่ค่อยเข้าดีลูกเออมายิเลินเดเลินมึ ชอบเอาไว้ยี่ลงยโยนเขากลางยนอนยน,ยน,ยนดินกาดผมเหนื่อยแล้วพอกลูกพ่อวาไงเขาหนีแทงมากินดูดยิงไม่โอ้ยโดนเบียดดัดฟอร์ดแต่แรง,แรงลูกอื้มเบาไปลูกนี้ว่มาไงว่าไงโดนลูกอีกแล้ว ว่าไงอ้ยลูกชอลูกพอด,ดีมากแต่ไม่ไม่เคยดีเท่าไหร่เพราะว่าหยุดบอลไม่ได้มาไม่นี่ครับลูกชอเืนบอลกอนลูกพอดโดนเข่ากลางเขาชอบโยนผมโยนกับว่าแตงอืงองินขาดผมเหนื่อยแล้วถ้าไม่เหนื่อยนี่โอ้โหโดนผมยิงแน่อ,อืหมดเวลาสองต่อสี่ ก็ธรรมดาก็เงินันนะครับก็บวกดีครับแรงผมสองพันเลยนะขอบคุณครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับตาข่ายให้ผมด้วยนะครับ